เราจะบินในวันนี้จากสนามบินมิวนิกประเทศเยอรมนีไปที่สนามบินเอเธน ประเทศกรีซนะคะ หลังจากที่พวกเราเดินออกมาจากเลาส์ของสายการบินลุฟท์ฮันซ่าแล้วนะคะ ก็ดูที่ บอร์ดว่าพวกเราจะบินที่ gate อะไรที่เท่าไหร่นะคะ ปรากฏว่าตอนนี้ gate เปลี่ยนนะคะจากเดิมเป็น gate K25 ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น gate K7 นะคะ เราจะเดินจากจุดนี้ไปเรื่อยๆจนถึงทางขึ้นเครื่องหรือ gate K7 เนี่ยประมาณ14นาทีนะคะไปค่ะเดินไปนะคะเราเดินตามป้ายไปเรื่อยๆนะคะทางนี้ไป gate JKL ค่ะ นี่นะคะ เดินไปค่ะ นี่นะคะป้ายบอกชัดเจน ตัวอักษรใหญ่มากค่ะ เดินลงลิฟต์ก็ได้หรือลงบันไดเลื่อนก็ได้นะคะเราเดินลงไปเรื่อยๆนะคะทางขึ้นเครื่อง หรือ gate K07 มองออกไปด้านนอกนะคะลานจอดเครื่องบิน ก็มีเครื่องบินเข้ามาเทียบท่าเทียบชาไปที่ gate K นะคะนี่ค่ะนั่งรถไฟไปค่ะ แบบตรงเนี้ยนะคะเป็นชานชาลารถไฟถ้าพวกเราจะไปขึ้นเครื่องที่ gate JKL เหล่านี้นะคะคือต้องนั่งรถไฟไปค่ะ นี่นะคะเส้นทาง ตรงเนี้ย เห็นไหมคะ รอรถไฟตรงนี้ล่ะค่ะ บอกชัดเจนว่ายืนตรงไหนยังไงนะคะ เป็น shuttle train ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อาคารผู้โดยสารขาออก อาคารที่2นะคะหรือ Terminal 2 GH ถ้าเราจะไปที่ Terminal 2 gate JKL เนี่ย นั่งรถไฟไปนะคะหรือ shuttle train ใช้เวลาแค่1นาทีเท่านั้นนะคะ แต่เขาไม่ให้พวกเราเดินไปค่ะเขาให้นั่งรถไฟไปเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะรถไฟจะมานะคะ เราเดินขึ้นมาถึงทางไปขึ้นเครื่องแล้วนะคะ gate K นี่ค่ะ K1 ถึง18ไปทางขวาค่ะ ตามลูกศรไปนะคะ ไปค่ะขึ้นมาตรงนี้ก็เป็น Duty Free เช่นกันนะคะ My Duty Free เดินไปเรื่อยๆค่ะ ในส่วนนี้คน ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะผู้โดยสารก็ไม่เยอะเท่าไหร่คือเรียกว่าไม่หนาแน่นนะคะ ทางไปขึ้นเครื่อง K นะคะ K1 ถึง14 K16 18 K15 ตรงไปเรื่อยๆค่ะ ในลูฟท์ฮันซ่าเลาส์ก็มีอยู่แถวเนี้ยเห็นป้ายไหมคะ นี่ค่ะ มี ผู้คนนั่งรอขึ้นเครื่อง หรือบางส่วนก็เดินไปที่เกตแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นร้านค้าร้านดิวตี้ฟรีขายสิ่งของทั้งหลายนะคะ พวกเราเดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินตามป้ายนี่นะคะ เกต K01 ถึง 13 ตรงไปก่อนค่ะ ยังไม่ถึงนะ คะ
Dies ist der letzte Aufruf für Ihren Air Baltic Flug WT 224 nach Riga.
ฝั่งนี้เงียบเหงาวังเวงค่ะ
Wir bitten nun alle Gäste, sich umgehend zu Gate K14 zu begeben.
ค่ะ ตรงไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เกต K07
Wir müssen Ihren Flug in Kürze schließen.
ตรงไปเรื่อยๆกันค่ะ ที่เห็นเป็นห้องเหลืองๆนะคะ
To Riga.
ด้านหน้าเราเนี่ย
Passengers to proceed to gate K14 immediately.
เป็น ห้องสูบบุหรี่ค่ะ ใคร จะสูบบุหรี่จะ
Your flight will be closing soon.
พ่นควัน
Thank you for your attention.
ก็เข้าไปรวมกันอยู่ในห้องนี้เลยนะคะ Camel Smoking Lounge พวกเราไม่สูบบุหรี่นะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ไปที่เกตนะคะ ทางไปขึ้นเครื่องฝั่งนี้นะคะ เกต K1 ถึง K10 ตรงไปเรื่อยๆกันค่ะ นะคะ เหล่านี้เป็นเกต K12 K11 แต่ของเราไม่ใช่ของเราเป็น K7 ค่ะ ตรงไปก่อนค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะเนี่ยมีลูกศรชี้ K7 กับ K9 อยู่ซ้ายมือนะคะ เดินไป K9 แล้วค่ะ ตรงเนี้ย K7 น่าจะอยู่ด้านหน้าเรานี่แหละค่ะ ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย เหมือนเป็นสนามเด็กเล่นเลยนะคะ นี่ค่ะ K7 ทางขึ้นเครื่องหรือเกต K07 นะคะ มาถึงแล้วค่ะ รอดูนะคะว่าเขาเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องแล้วยัง มองออกไปด้านนอกเป็นลานจอดเครื่องบินนะคะ นี่ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นลุฟฮันซ่า แล้วก็มีสายการบินอื่นๆด้วยนะคะ โน้นมองไปด้านโน้น ค่ะ ส่วนด้านนี้สะพานลงไปนี่แหละค่ะ ที่พวกเราจะไปขึ้นเครื่อง ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าเกตหรือหน้าทางขึ้นเครื่องนะคะ K07 แล้วค่ะ แต่ยังไม่เรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องนะคะ ยังเงียบๆอยู่ตอนเนี้ย รอดูค่ะว่าเขาจะว่ายังไงต่อไปนะคะ ตอนนี้พวกเรามารออยู่ที่เกตหรือตรงหน้าทางขึ้นเครื่องแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่อง ยังไม่ประกาศเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องนะคะ เนี่ยเครื่องบินลำนี้แหละค่ะ ที่พวกเราจะบินในวันนี้ ดูนะคะ เขากำลังจัดการต่างๆ เขาจะเอาสะพานเนี้ยหรืองวงช้างนี่นะคะ ไปเชื่อมกับตัวเครื่องบิน ประตูด้านหน้าทางเข้าเครื่องบินนะคะ เห็นไหมคะ ด้านข้างตรงค่อนๆมาทางหัวตรงด้านหน้านี่ค่ะ ดูว่าเขาจะทำยังไง เคลื่อนไปเรื่อยๆไหมคะ ตอนนี้ กำลังจะเชื่อมทางเดินหรือเชื่อมตรงงวงช้างหรือสะพานเนี่ยเข้าไป ให้ประกบกับประตูเครื่องบินเลยนะคะ แล้วเขาก็จะเปิดประตูเครื่องบินให้ผู้โดยสารเดินเข้าไปตรงนั้นได้ เห็นไหมคะ ตอนนี้คือเข้าประกบกันละ ดูค่ะ อีกสักครู่คงน่าจะพร้อม คงน่าจะเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเกตหรือหน้าทางขึ้นเครื่อง K07 แล้วนะคะ ซึ่ง เราจะบินในวันนี้จากสนามบินมิวนิกประเทศเยอรมนีไปที่สนามบินเอเธน ประเทศกรีซนะคะ กับสายการบินลุฟฮันซ่านี่ค่ะ เครื่องบินลำนี้แหละค่ะ เขาเพิ่งมาจอด แล้วก็เพิ่งเอาสะพานเชื่อมหรือเอางวงช้างไปประกบตรงประตูเครื่องบิน แล้วก็เปิดประตูให้ผู้โดยสารเดินลงมาก่อนนะคะ หลังจากที่ผู้โดยสารเดินลงมาแล้ว ออกจากเครื่องบินหมดแล้ว เขาก็จะทำความสะอาดอย่างรวดเร็ว หรือว่าเติมน้ำมันหรือจัดการอะไรต่างๆของเขานะคะ ถึงจะเรียกผู้โดยสารชุดใหม่ขึ้นเครื่องนะคะ ช่วงนี้พวกเราก็รออยู่ค่ะ ยังไม่ได้ขึ้นเครื่องนะคะ รอที่เกตหรือทางขึ้นเครื่อง ส่วนผู้โดยสารที่เข้ามาถึงแล้ว เขาก็เดินออกมาตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็เดินตามทางออกไปเรื่อยๆนะคะ ดูนะคะว่าตอนนี้จะเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องไหม จะให้ขึ้นเครื่อง 2 ทุ่มนะคะ รอกันค่ะ ตอนนี้เรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องแล้วนะคะ แต่ไม่ได้แบ่งเป็นโซน ไม่ได้แบ่งอะไรทั้งสิ้น ใครถึงก่อนเข้าก่อนนะคะ ดูค่ะว่าเขาจะว่ายังไงต่อไปนะคะ ตอนนี้เรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องแล้วค่ะ กรุ๊ปแรกนะคะ กรุ๊ปที่1ที่2ไปค่ะ เรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ตอนนี้เดินไปขึ้นเครื่องค่ะ ดูนะคะ สะพานยาวๆค่ะ ไปเข้าทางเดียวกันหมดไหม Economy class here เดิน ไปค่ะ ตอนนี้เราขึ้นเครื่องเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เครื่องบินรุ่นนี้ละค่ะ ในที่เรานั่งในวันนี้ A321 เลยนะคะ ได้ที่นั่งเรียบร้อยค่ะ ผู้โดยสารก็ทยอยขึ้นเครื่องมาเรื่อยๆ ทุกอย่างยังไม่พร้อมนะคะ เครื่องบินยังออกไม่ได้ ยังบินไม่ได้ค่ะ ตอนนี้รอผู้โดยสารอื่นๆก่อน เนี่ยมองลอดหน้าต่างออกไปสิคะ โน่นค่ะ ยังมีเพื่อนร่วมทาง รอขึ้นเครื่องอีกเยอะแยะค่ะ อยู่ด้านนอกนะคะ ผู้โดยสารขึ้นเครื่องครบทั้งหมดแล้วนะคะ และหลังจากนั้นตัวงวงช้างหรือตัวสะพานนี้ค่ะ ต้องถอยออกจากเครื่องบินละนะคะ และเครื่องบินก็เตรียมที่จะเคลื่อนตัวหรือเคลื่อนที่ออกจากที่จอดแล้วนะคะ เมื่อสักครู่เราเดินมาตรงนี้ล่ะค่ะ ถอยออกไปค่ะ ถอยออกไปนะคะ
2 Minuten fertig und machen uns auf den Weg.
ตอน นี้ พร้อมที่จะเคลื่อนออกจากที่จอดแล้วนะคะ ดูตัวงวงช้างเขาก็เคลื่อนออกไปเรื่อยๆรอ
Später um 22 Uhr und 30 Minuten. Schneller schaffen wir es heute nicht.
เครื่องบินลำใหม่มานะคะ
Wetter auf der Strecke ist gut.
เขาก็ไปทาง ด้านซ้ายด้านขวาไปได้หมด
In Athen erwarten uns Temperaturen um die 25 Grad und ein leicht bewölkter Himmel.
เห็นไหมคะ
Ich wünsche Ihnen einen schönen Flug.
ยกสูงขึ้นอีกแล้ว
Good evening, ladies and gentlemen. Captain speaking. My name is Oliver Meyer. Welcome aboard to our delayed flight.
We would like to
เครื่องบินเคลื่อนออกจาก ที่จอดแล้วนะคะ
acquaint you now with our safety procedures on board.
นี่ค่ะ เคลื่อนออกไปเรื่อยๆละ เริ่มเดิน
Wir zeigen Ihnen jetzt, wie Sie Ihren Sitzgurt schließen und öffnen können.
ทางแล้วค่ะ สรุปว่าเครื่องบินล่าช้า 1 ชั่วโมง กับ
Your seatbelt is fastened and unfastened.
10 นาทีนะคะ
Like this. Maske
ย้อน ขึ้นไปด้านอาคารผู้โดยสารนะคะ
sich herunter, um den Sauerstofffluss zu starten. Drücken Sie die Sauerstoffmaske dann auf Mund und Nase und streifen Sie das elastische Band über Ihren Kopf.
นี่ค่ะ คงจะต้อง พูดคำว่า bye bye มิวนิก นะคะ
Helfen Sie danach Kindern und Personen, die Hilfe benötigen.
โอกาสหน้า คงเจอกันใหม่ค่ะ bye bye นะคะ
If there is a
ถึงเวลาเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มนะคะ นี่ค่ะ เสิร์ฟเครื่องดื่มมาก่อน แล้วก็เป็นอาหารค่ะ นี่นะคะ ไม่รู้อะไรบ้าง ช่วงนี้ต้องกินแต่อาหารฝรั่ง นี่นะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเนื้อวัวค่ะ เนื้อวัวน้อย <laughs> นะคะ แล้วก็มีเครื่องเคียงมา ไม่รู้อะไรบ้างนะคะ เรื่องอาหารฝรั่งเนี่ยไม่ต้องถามเลยว่าเป็นอะไรนะคะ แล้วก็มีของหวาน มีขนมปัง นะคะ ตอนนี้พวกเรามาถึงสนามบินเอเธนส์ประเทศกรีซเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เครื่องบินก็เคลื่อนตัวช้าๆไป ที่จอดนะคะ ค่ะถึงเรียบร้อย